สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข้าหิวข้าหิว Family Channel วันนี้จะพามากินน้ำปลาหวานปลาร้า กับมะม่วงเปรี้ยวๆ มาเด้อ น้ำปลาแดกนัวๆแซ่บๆ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข้าหิวข้าหิว Family Channel วันนี้จะพามากินน้ำปลาหวานปลาร้ามะม่วง อ้าวน้ำปลาหวานปลาร้า เริ่มกินกันเลยนะคะ ยั่ว ก็ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ น้ำตาลชูรส ผงนัวผงนัว แล้วก็ใส่พริกใส่หอมแดงใส่ข้าวคั่ว ถ้าใครอยากทำกินก็ เอาเลยนะคะทำได้เลย อืม อืม ร้อน ยั่วๆตอนกลางวัน อืม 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 เสียงดังหน่อยนะคน มอไซค์ <laughs> แล้วข้างๆก็ก่อก่อก่อสร้างทำบ้าน บ้านเจ้าของบ้านเสียงดังหน่อยนะทุกคน อืม มะม่วง ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่พอลล่าก่อนนะคะมะม่วงพี่พอลล่าให้มา อืม พี่พอลล่าอยู่ดูอยู่ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ อืม เดี๋ยวรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ อืม อืม เสียงดังหน่อย รถยนต์รถยนต์ อืม พอใส่ข้าวคั่วไปแล้วมันก็เข้มข้นดีนะ รอบที่แล้วไม่ได้ใส่ข้าวคั่วมันเลยไม่ค่อยเข้ม หลายวันเลยไม่ถ่ายคลิป ไปธุระมา วันนี้ตอนบ่ายก็จะออกไป ฟิวเจอร์อยู่เนี่ย เพราะ เสียงดังหน่อยนะ เขาทำบ้านกันก่อสร้าง วันนี้กินคนเดียวเหมือนเดิม ไม่มีใครกินด้วย วันนี้ก็ ถ่ายแถวห้อง ที่พักนี่แหละ บรรยากาศเลยประมาณนี้ ถ้าเสียงดังไงก็ต้องขอโทษขออภัยนะทุกคน มาทุกคน ถ้าใครน้ำลายไหลก็ มามามากินด้วยกัน ใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกนัวนัว อืม อืม ฝน ฟ้าร้องอ่ะ จะได้ไปไหมเนาะฟิวเจอร์เนี่ย ฝนทำท่าจะตกแล้วเนี่ย อืม ฝนฝนจะมาแล้ว รีบกินก่อน ไปฟิลต่อ อืม มะม่วงนี่กรอบดีจัง อืม อืม โอ้ อืม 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 ลองเอาลูกเนี่ย <laughs> อันนี้มันแก่แล้วเนี่ย ข้างในอ่ะมันเป็นแบบแกนไง ลองดูดิ โอ้ยหยดเนาะ อืม อืม คุณ โอ้เอาเป็นลูกเลย เอาเอาลองมึงลองมึง อืม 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 พอละ เพื่อน โอ้ยโอ้ย ผลมาเลยเด้อ มาแล้วมาแล้ว เอาละทุกคน ฝนไล่แล้ว แต่ฝนตก วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ อืม เพื่อน เดี๋ยวไปธุระต่อ โอ้แมลงวันมาแล้วเนี่ย ถ้าใครอยากกินก็ทำกินได้นะ ก็มีน้ำปลาร้าน้ำตาล ผงนัว แล้วก็ข้าวคั่วพริกป่น แล้วก็ใส่หอม เอาละเอาละฝนมาแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม ให้กับข้าหิวข้าหิว Family ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปค่ะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ